สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้กับเขาปลากันซ้ำสาวจ้าทุนนะ เตรียมโตกันละค่ะ
อ่าวันนี้มาทิ้งนี่
ฮะ จ้าไปค่ะ เราจะพาไปเก็บเห็ดดำ เห็ดทุกอย่างละจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ
เข้ามาถึงเห็ดไก่เห็นเห็ดเลยเหรอ
จ้า
โอ้โห
เพราะที่นี่หนูรู้ว่ามันมีเห็ด
เห็ดแก่แล้วสิ
มันก็มีแก่มีไม่แก่
ไก่แก่อะ
มันก็มีไม่แก่ด้วย
นี่ไงคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเห็ดอะไรอยู่อะ
เห็ดดำจะเต็มเลยเห็ดดำ
นี่เพื่อนๆหนังไก่เดี๋ยวเราค่อยมาเอา
เรียกพี่วามา
เราค่อยมาเอานะคะหนังไก่
อ๋อ มาเก็บเห็ดดำเห็ดดำเห็ดดำ
เราไปทางนู้นก่อน นู่นค่ะคนนู้นอุ้ยเห็ดดำเต็มเลย
เห็ดดำเต็มเลยค่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
กิ่งไม้แยงหู
<laughs>
แยงหูนะ
แย่หูนะ
เพื่อนอุ้ยเต็มเลยตรงนู้นน่ะหนู
ใช่
ไปทางนู้นดีกว่า
หนูถึงได้บอกว่าเยอะเยอะเยอะ ดอกก็ไข่ใหญ่นะจ๊ะ มันดูเตรียมตัวจะมานำ <laughs> ที่แรกว่าไม่อยากมา แม่เลยป่ะเธอเข้าป่ากับฉันหน่อย <laughs> เอาไปเอามาเพิ่นว่า ก็ได้เพิ่นว่าเนาะ แต่ฉันเข้าไปแป๊บเดียวได้เพิ่นว่าค่ะ ใช่ติ มีการต่อรองแม่ด้วย มาพี่มาพี่ หลายหลายหลาย กินเสร็จก็จะไปกิน ขนมจีน มาพี่วา มาแกะน้ำกัน มาแกะน้ำกัน
อะไร
มาเก็บน้ำกัน
ฮะ
มาเก็บน้ำกัน จะได้มีมูเบ้า ไม่ต้องไปหาปลาก้อยแล้วบอมาเข้า <laughs> มาเกิดแล้วมาเข้า ต้องไปหาเล่า
เอาคิดต่างคิดต่าง
รำคาญเฮาแล้ววะ ขนาดมาด้วยกันมันก็ยังมันก็ยังพูดถึงอยู่ก็จะบอก <laughs> มากรอบไปก่อนค่ะ เก็บเก็บเก็บเยอะเยอะเยอะแยะ เห็ดดำโพดโพ พี่น้องว่า
คุณนะ
อากาศหนาวแล้วยังบ่เศร้าเก็บเห็ดอยู่บ่
คุณนะ คุณนะมื้อนี้ใส่สีแดงกันเก็บด้วยนี่
ใครเจ้าบ่
ข่อยนี่ล่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้มารายงานสดจากป่าอีเกิ้งนะคะ
วันนี้หมอกเยอะมาก
<laughs> อันนี้เขาไปอีเกิ้งเด้อมื้อนี้นะ
อืม
พากันมาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ากับสามสาวสามสไตล์
ซ้ำสาวซ้ำสี
<laughs> วันนี้สามสาวสามสีบ่
อืม
มากะโอ้ยเห็ดเนาะเห็ดสวย
เห็ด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 
หลายกระดอกกระเดี่ย สวยมากสวยเหมือนคนเก็บเลยค่ะ
จ้า <laughs>
<laughs> คอยว่า จ้า สาวว่าจากป่าอีเกิ้งมาแล้วจ้า <laughs> รายงานสดจากป่าอีเกิ้งเด้อค่ะมาเนี่ยมาเบิงเราสิมาติดตามเขาเก็บเห็ดว่าเป็นจังใดเนาะจ้าเนาะ อันเดี๋ยวเฮาไปสัมภาษณ์มื้อนี้ก็สิสัมภาษณ์เนาะค่ะอันอีหยังก็จะไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์นะคะ น้อง Chutikan
หมดแล้วบ้านบ้านราคาวติ
<laughs> วันนี้เราติดตามสถานการณ์การเก็บเห็ดนะคะ จากป่าอีเกิ้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราก็จะมาถามว่าถามน้อง Chutikan ว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้เข้าป่านี้นะคะ
อือฮะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ น้อง Chutikan ยูทูบเบอร์สาวของเรานะคะสวย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ก่อนนะคะ
ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนจะสัมภาษณ์เดี๋ยวให้เบิ้งเห็ดก่อนเดี๋ยวจ้าพี่น้อง
เนี่ย <laughs>
<laughs>
ดูเห็ดสิคะ
อุ้ยหีผู้เห็ดเลยอุ้ยอุ้ยขอโทษเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
นั่น <laughs> พูดนะเห็ด เห็ดยาวไปพูด
เอาแล้วเดี๋ยวให้เบิ้งเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อ
จ้า
เดี๋ยวให้เบิ้งนะจ้า เอ่อไม่ทราบว่า คุณน้อง Chutikan มีความรู้สึกเป็นยังไงคะวันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดที่ป่าอีเกิ้งนะคะ
วันนี้ก็เป็นเออมืดมืดอึมครึมอึมครึมค่ะ
<laughs> มื้อนี้เป็นอือมืดอื่นคึมนี่มัน อันคือว่าเป็นอืดมืดอื่นคืนคะ
เป็นบท มันเป็น <laughs> มันเป็นบทสว่างมันเป็นบทสว่างมันเป็น
<laughs> มันเป็นนึกงึกงักงัก
เออ
มันเป็นตึงตึงตึงตัง
<laughs> มันเป็นบทสวง
<laughs> จักสีมันต้องถอน
ถอนหญ้าถอนเห็ด
ถอนเห็ดค่ะ
มาจ้าถอนเห็ดน้ำกันจ้า
วันนี้เฮาก็มาอัน วันนี้เราเดี๋ยวสิอันไหนมาถอดให้เบิ่งอันนึงก่อนนะคะ อันอันนี้คือเขาเรียกเห็ดดำเนาะจ้าพุ่นนะ
ตรัก
เขาเรียกเขาเรียกว่าเห็ดดำนะคะ
ที่จริงมันเป็นตระกูลเห็ดมันปูเนาะ
แม่นแม่นจ้าเบิ่งเบิ่งอันนี้คันผู้ใดบ่ฮู้ว่าสังเกตจังใดสังเกตจังซี่ล่ะค่ะ
ใช่เขาเรียกว่ามันปูสีดำ มันมีรู
<laughs> เอามีรูมีรูเอาบ่มีเออมีรูตรงนี้นะคะ
ใช่
เว้ยพุ่นนะ
บาง บางอันมันก็ไม่มีรู
อันนี้เป็น เป็นคลิปอันพิเศษม่วนๆนะจ๊ะวันนี้เฮาอันนักข่าวสาวเหยี่ยวสาวจาก จากสาววาวาชันเอ้ยวาวาบายนอร์เวย์นะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น channel แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนจากจ้องเอ้ยเปลี่ยนจากจ้อง <laughs> เปลี่ยนจากช่อง channel มาเป็นบายนอร์เวย์แล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งนะคะ เบิ่งว่าสภาพมื้อนี้เป็นจังได <laughs> ตามไปกันเลยจ้า
มาจ้ามาเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่ง
เอา เห็ดปวกเอา
เห็ดปวกน้อย
เอาเปลี่ยนเห็ดปวกเลยเตะ
มันเป็นโอ้ย
บ่แม่น
เห็ดปวกน้ำแกงด้วยนี่
พุ่นน่ะ ฮะ
เห็ดปวกน้ำแกง เพราะว่ามันดอกเหมือนเห็ดปวกน้ำแกง
เอาเมื่อกี้เห็นเห็ดอันนั้นบ่แม่นบอก
เห็ดอะไรจ้า
ยังบ่ทันได้เก็บเด้มัวแต่ลีลา
เห็ดหนังไก่บ่
เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันเลยดีฟ้า
ปลามามาเก็บเลยจ้า
รายงานสดจากป่าอีเกิ้งค่ะวันนี้
ดูค่ะ เยอะแยะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ
มามา โอ้ยหัวแตะ ตามมาเลยจ้า ที่ก็จะเก็บนี่แล้วก็จะถ่ายให้ลูกน้อยหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ว่ามีเก็บให้ลูกค่ะช่วงนี้คลิปเพิ่นลูกเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ
เตะก่อนวะ เตะก่อนเด้อ
เตะเลย
นี่จ้า
โอ้ย
เอาก็มาพอเห็ดแล้วนะจ้า พอเห็ดมัน อันขันมันเล็กไปเขาก็บ่เอาเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าเอาไปตากแล้วมันก็ยุบค่ะ
ไปตากแล้วมันก็ยุบค่ะ ฟังดีๆนะไปตากแล้วมันก็ยุบนะคะ
<laughs> มันเละก็ไม่เอานะคะ
อืม อันไหนเล็กเขาก็บ่เอาเนาะ
อืม
เขาเอาแต่ว่าที่ว่าสวยคือคนเก็บนะคะ
ดอกไหนเขาสวยก็เอาเพราะเห็ดบ้านเรามันเยอะค่ะ
<laughs> ใช่ นี่มัน มันหน่อยเขาก็บ่เอา
แต่มันก็ ขายไปได้คือทางอื่นเพิ่นแล้วนะคะป๊าดในตะกร้าไม่ไม่ใช่มีแต่เห็ดนะคะ
อันนี้บ่เอาค่ะ
<laughs> มีเสบียงด้วยค่ะ <laughs> มีเสบียงด้วยค่ะ
<laughs> วันนี้พาน้องส้มแชงมาด้วยค่ะ
จ้ามาป้าก้อยเงียบอีกแล้วมาอยู่ไหนป้าก้อย
พาน้องส้มแชงมาด้วยค่ะนี่ค่ะน้องส้มแชง
มาทางนี้เอ้าหัว ดูโอ้ยมัน ลายแห้งพุ่นนะเป็นสายเลยจ้ะ พี่น้อง เก็บก่อนเก็บก่อน ก่อน โอ้ เยอะมาก เดี๋ยวเรียกพี่วาก่อนนะคะ หลายอีหลีจ้า เนี่ย วันนี้ก็สิอยู่บ่โดนปานใดเด้อจ้ะ แล้วเราจะกลับ ก็เอามันโดนไปน้ำอาเพิ่น เห็ดดำเยอะมาก มามามา เห็ดดำเยอะ เห็ดดำเยอะมากพี่วา โอ้โห เร็ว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  หลายแห้ง
หยัง
เห็ดดำ ข้างหน้าข้างทาข้างหน้าเข้าน่ะ หลายเลยพี่วา พูดน่ะข้างทางน่ะแห้งหลายดำปื้อๆอยู่ บักไงดำ
ยังบักใหญ่
เห็ดเห็ดดำเห็ดดำข้างเทิง
มีการบัดนี้
งามงามงาม บักหลายเลย
งามงามงาม
งามงามงาม
งามอันหนึ่ง
งามจริงๆค่ะ
เฮ็ดเรื่องกันนี่
ฮะ แม่นบ่ จ้ะ เก็บพี่น้องเก็บเก็บเก็บ โอ้ยงามงาม สอนค่ะ นี่ เก็บ เก็บพี่น้องเก็บเก็บ เก็บเก็บค่ะเก็บเก็บมานี่คุณสารถไปซ่อมเนาะ ก็เลยบ่ได้มานำจ้ะ มันบ่ได้มานำดอกอันเราบ่ว่างนำจ้ะช่วงนี้ ไปค่ะไปไปต่อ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  พี่ว่าเห็นไหม งามไหม เห็ดหนังไก่ก็เยอะ
ไม่ใช่
นี่เด็ดหนังไก่สีส้มเนี่ย
บอก
จ้า อู้เห็ดเหลือง
เออพี่เห็นแล้ว
จ้า ฮะอยู่นี่เหรอ เอาถุงมาเผื่อหนูไหมเนี่ย
เห็นแววว่า
เห็ดดำเป็นสายจ้า ดำเป็นสายจ้าเห็ดเหลืองก็มี โหเป็นสายอีหลีจ้ะพี่น้อง เดินเลยเดินตามสายเลยจ้ะ แต่ว่าห้อยยังบ่เก็บมากินจ้ะ หนอนทั้งถาด บุจ้ะ เก็บนะเก็บ จ้ะ ดอกน้อยๆแต่มันแข็งอยู่จ้ะ ว่าเห็ดดำตรงนี้ <laughs> ก็มีจ้ะ เขามาเก็บเห็ดเหลืองก่อน เก็บเหลืองก่อน โอเค จ้าพี่ อยู่นี่ เดินมาหาหนูเลย เดินมาเดินมาจะพาเข้าป่าใหญ่ บอกป้าก้อยด้วยเด้อเดี๋ยวแก แกหลงเราไปนะ มามามา เต็มอยู่มาแล้ว ขาเปาะแห้งจ้ะ ดู คุณนะ มีการแสดงให้เบิ่งพร้อมด้วยจ้ะ พี่ว่ามาเก็บ ว่าไม่ถุงไหม
มี
โอเค
เอาป่ะ
เอาอยู่ เดี๋ยวแป๊บเนี่ยยังไม่เอาตอนนี้นะ เห็ดหนังไก่
อืม
เดี๋ยวพาเข้าป่าใหญ่พี่ว่า
ฮะ
เดี๋ยวพาเข้าป่าใหญ่
อะไรอยู่ไหน
ข้างหลังเราข้างข้างบนข้างบน เห็ดมันปูเอ้ยเห็ดหนังไก่เยอะมาก ถ้าไม่มีคนมาเอาของเราไปก่อนนะ
นี่คืออะไร
เห็ดหนังไก่ ไปค่ะ
เห็ดก็บิดตัวนะ
อือฮึ เห็ดดำเห็ดดำ เดินมาหาหนูนี่พี่วา เดินเข้าข้างหน้าเลย ข้างหน้านี่ข้างหน้าหนูนี่ พี่วา ไปยังครับตรง จ้ามานี่มา เราจะเดินเข้าตรงนี้ค่ะ เห็ดเหลืองเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เห็ดแล้ว เฮ้ย อาชิยังแล้วนะเด้อจ้าเด้อ เจอแล้วเห็ดเหลือง ไปดูสิเป็นยังไง โอ้ นั่งก็ได้อยู่จ้ะ สิว่าลองเพลงห้วนๆอยู่ พี่ว่าไม่ซีเรียส เห็นไหม
ฮะ
เห็นมั้ย
เห็นจ้า
โอเค
เห็นเห็ดนางไก่
ใช่เห็นหนังไก่ข้างล่างนี่ยังเยอะนะ
ใช่น่าเป็นจุดขาวๆเดี๋ยวเราลงไป
ฮะ ใช่
เห็ดหนังไก่
ข้างๆนี่แห้งหลาย
โอ้ยเห็นเห็นเห็นนั่งไก่ยังเท้า
พูนเต็มอยู่นู่น
เท้าอำลำอยู่
พูนขาอลัมมันวะ
เท้าอำลำ
เนี่ยผมมาเก็บตรงนี้ทุกปี เห็ดเหลืองก็เยอะ พูนเห็ดเหลืองเต็มอยู่
ใช่ไหม ใช่ไหม
อือฮะ
นี่แน่
นี่เห็นไหมล่ะอู้สวย
นี่เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหนี่หรือปลาเห็ด โว้
โอ้วู้ขา
ว้าวข้างล่างนะคะ
ฮะ
เห็นบอสตารางนะ
เห็น หนูก็มาเก็บตรงนี้ทุกปีนั่นแหละ
เห็น โอ้ โอเค
หนูรู้เลยว่าตรงนี้มีเห็ดอะไรบ้าง
คะแนน
หมดแล้ว
เฮ้ยคักเนาะ
แมน
ตัวมูมากตัวนี่
<laughs> ปีไก่ปีไก่นี่สิออกย่ำไหนก็บ่ได้ออกจ้าเถื่อ อันข้าจะจบคลิปแล้วจบคลิปอีกอยู่เนาะ
ตัว
ตัวให้
ตัวตัวมูมานี่ตัวนี่
เออ ตัวหมูมาหาเห็ดจังวะ
น้องกรีตัวตัวมูมาเนาะ
<laughs> ตัวหมูมาหาเห็ดนะคะมื้อนี้
โอ้ประกอบอยู่ใส่เนาะมัน
นั่งแล้วหนูบอกให้เล่ามาน้ำหนู เราก็บ่เสือหนู
แล้วน่ะ มักอันมักไปผู้เดียวใช้เดียวตลอด
เรารำคาญเข้าแล้ววะ <laughs> เรื่องของเรื่องเนาะ
แกแกต้องใส่สมาธิไง
<laughs>
โอ้
สวยจ้า
ดูสิเนี่ยไม่ อ้าวส้มฉัน
ข้างล่างหนูยิ่งเยอะ จ้า
อืม
นี่
ดูสิเนี่ยมันอ่อนซ้อน
เดี๋ยวค่อยตัดเต้นสาขา เอาสักก่อน ไป นู่นเห็ดเหลืองเฮา แต่ว่าแต่ว่าอยากจะใส่น้ำแล้วมั้งเห็ดเหลือง มันอันนี้แหละ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
ใช่ มันได้น้ำ พูดนะพี่ว่าเต็มอยู่ข้างล่างเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเต็มอยู่ โทรหาเล่าเนี่ย ดอกเห็ดจ้ะ น้องว่า ทางมาตีน่ะสิมีแบบหมองขายเนาะ แม่นอยู่จ้ะเห็ดหลายแต่ว่าบ่มีหมองขายเนาะพี่น้อง เห็ดบ้านเราเห็ดเยอะ
ฮะ
บ้านเราเห็ดเยอะแต่ไม่มีที่จะขาย
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเหลืองเยอะ
เต็มอยู่พี่ว่าเอ้ย เบิ่งดูล่ะกักซากอยู่ แต่ว่าดอกกันเนี่ยแข็งอยู่ดอกจ้ะ สีไม่สวยแต่ดอกแข็งอยู่เด้ พี่น้อง หือ พี่ว่าดอกมันไม่สวยแต่ว่าขามันแข็งอยู่เด้ ขามันโอเคอยู่ ใช่ เละได้น้ำ เลือกเอาจ้ะ เพราะตอนนี้เห็ด ได้น้ำหลายเราก็ต้องเลือกเอา หลายแฮง